สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรานำเสนอโครงการคุณธรรมสร้างจิตสำนึกดี สร้างความวัฒนธรรมดีสู่สังคม สมาชิกในกลุ่มของเราประกอบไปด้วย ดิฉันนางสาวภักกีฬาจิตตคาม ชั้นมัธยมศึกษามปลาย เอ่อ หัวหน้ากลุ่มค่ะ
ผมนายชนะพล เลิศชวงศ์ นักศึกษาระดับชั้น ม.ปลาย รองหัวหน้ากลุ่ม
และดิฉันนางสาวโสภา คงสมบัติ นักนักศึกษาตอนปลาย เลขากลุ่มค่ะ
หลักการและเหตุผลของโครงการนี้นะคะ ในสภาพปัจจุบันเด็กและเยาวชนได้ถูกปล่อยปละละเลย โดยการมองข้ามการปลูกฝังนิสัยพื้นฐาน ขาดการฝึกกะว่ากล่าวตักเตือน โดยเฉพาะในเรื่องกิจวัตรประจำวันของตนเอง เช่น ด้านการขยัน ด้านการรับผิดชอบ ด้านการระเบียบวินัย ด้านความมีน้ำใจ จนเป็นเรื่องปกติธรรมดา สิ่งเหล่านี้ถูกมองข้ามจากทางบ้าน และมาแสดงให้เห็นเมื่อมาอยู่ร่วมกันในสังคมคือสถานศึกษา การมาอยู่ร่วมกันทำให้เกิดปัญหาต่างๆอย่างมาก เพราะเด็กและเยาวชนแต่ละคนมาจากสภาพแวดล้อมต่างกัน ปัญหาเหล่านี้มีสาเหตุจากการขาดคุณธรรมจริยธรรม จากการสังเกตพฤติกรรมเพื่อนๆพี่น้องกศน.อำเภอพระพุทธบาท และแสดงให้เห็นว่ามีเพื่อนๆพี่น้องกศน.อำเภอพระพุทธบาทมีปัญหาเกี่ยวกับพฤติกรรมด้านคุณธรรม จริยธรรม ในเรื่องความมีขยันได้แก่การมาเรียนที่ไม่สม่ำเสมอ ด้านความรับผิดชอบ ได้แก่การส่งงานที่ไม่สม่ำเสมอ การขาดเรียน การขาดสอบด้วยเหตุไม่สมควร ด้านระเบียบวินัยได้แก่การแต่งกายไม่สุภาพ มาติดต่องานราชการ และการมาสอบ การเข้าเรียนและเลิกเรียนที่ไม่ตรงเวลา ด้านมีความน้ำใจ ด้านมีน้ำใจ ได้แก่การช่วยเหลืองานครูและเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในกศน.อำเภอพระพุทธบาทของเรา ซึ่งปัญหาเหล่านี้หากไม่ได้รับการแก้ไขและพัฒนาให้ดีขึ้น เมื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่จะเป็นบุคคลที่ด้อยคุณภาพไม่มีคุณธรรมจริยธรรม นับเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาขัดขวางความเจริญก้าวหน้าของประเทศชาติค่ะ ดังนั้นค่ะ กลุ่มของพวกเราจึงได้จัดทำโครงการคุณธรรมสร้างจิตสำนึกดี สร้างความวัฒนธรรมดีสู่สังคม เพื่อมุ่งให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทัศนคติที่ถูกต้องกับกลุ่มเพื่อนๆพี่น้องกศน.อำเภอพระพุทธบาทของเรา ให้มองเห็นคุณค่าของตัวเอง รู้จักใช้ปัญญาในการสร้างความสุข และรู้จักแบ่งปัน รู้จักแบ่งปันให้กับผู้อื่น ตลอดจนช่วยกันสร้างเครือข่ายเผยแพร่ให้สังคมได้เห็นคุณค่าของความสุขที่แท้จริงที่เกิดขึ้นได้ด้วยปัญญาค่ะ ในการดำเนินดำเนินการจัดกิจกรรมเข้าร่วมกิจกรรมกับกศน.อำเภอพระพุทธบาทประกอบด้วย ค่ายลูกเสือ ค่ายธรรมะ กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมอัธยาศัย กิจกรรมเหล่านี้พวกเราก็จะเข้าไปช่วยดูแลพฤติกรรมของเพื่อนๆ ให้มีคุณธรรมที่ดี พฤติกรรมที่ดี พวกเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการนี้จะช่วยสร้างคุณธรรม สร้างจิตสำนึกดี สร้างความวัฒนธรรมดีสู่สังคมค่ะ ขอบคุณค่ะ